เอวเอวเอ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  โอเอโอเอโอ โอเค โอเครู้เรื่อง แล้วว่าฟอร์ดเองก็ใช้ได้นะจ๊ะ
ก็ประมาณ
ใช้ได้นะ ถ้าได้ลองนั่งอ่ะ
ก็ประมาณนึงครับอันนี้แบบแรงแบบว่ามีควันน้อยๆด้วยครับ
ไม่แย่ไม่แย่ เต็มร้อยเมื่อกี้บื้นไปเท่าไหร่สมมติแบบมี 100% เมื่อกี้บื้นแค่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้ใช้คันเร่งไปประมาณ 50-70%
50-70 นะ
ใช่ครับใช้ไม่เยอะ
หลังติดบ่อยอย่างนี้แล้วนะ กระโดดนะ
<laughs> save ไว้
แล้วเรานี่ล็อก safety ระบบ safety ด้วยอัตโนมือนี่ล็อกนี้เลย โอเคนะ แล้วคือเขาไม่ได้แบบ เสียงเขาอะเสียงเขานุ่มนะ เสียงเขาหล่อนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงๆเสียงฟอร์ดดีนะเสียงฟอร์ดนุ่ม นุ่มแล้วเสียงเขาหล่อเหมือนที่ตอนแรก
ใช่ <laughs> อ่า เขินเลย
ไม่ได้ขิง เสียงเขาดี
เอาไปดูห้องเครื่องเลยห้องเครื่องอย่างเน่าเลยคันนี้ว่าจะได้รู้ว่าใช้งานจริงๆใช่
เดี๋ยวพาไป ก็รถใช้งานนะเนาะ มันก็ต้องนั่นแหละเดี๋ยวจะหาว่าแบบขิงก็รถใช้งานก็ต้องแบบนิดนึง เพราะน้องเป็นทุกอย่างแต่ดีนะที่รถคันหนึ่งที่สามารถเป็นได้ทุกอย่างขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
บอกเลยว่าออกมานี่คือใช้ได้ครบ
แล้วไม่เคยงองแงด้วยนะ
น้องน่ารัก
ใช่น้องน่ารักน้องไม่เคยงองแงแบบไม่เคยไปมีปัญหาแบบ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบูขาดเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่พังไม่น้องไม่มี
คุณแม่คะ ใจเย็นๆนะคะน้องถัง น้องถังลูก น้องถังน่ารัก
บางทีน้องน้องถังชอบเดินท้ายแรง
เดิ นท้ายแรงคือ
ท้ายพายุที่แบบว่าแป๊บเดียวมันก็ลง200แล้ว
อ๋อมาเร็วไปเร็วเงี้ยเหรอ
ใช่ จะไม่เน้นแบบว่าไม่เน้นต้นแบบว่าจะไล่เป็นแบบว่าเล่นท้าย
อ๋อ น้องต้องมีเวลาให้เขานิดนึงถ้ามาระยะสั้นคือน้อง
ใช่ ใช่มันเขาเรียกว่ารอรอบ
มันยังไม่ speed เนาะ ล้อรอบ
คือตั้งใจ
ภาษา คือล้อรอบ
ใช่คือตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น
ต้องมี อ๋อคือน้องเอาไว้วิ่งระยะยาวเหรอ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าคันเนี้ยวิ่งขึ้นเหนือลงใต้ไปอีสาน
อ๋อ สบาย
สบายครับ
แล้วน้องน่ารัก
น่ารัก
น้องไม่เคยงองแง
ไม่เคยงอแง
คือบื้นเลยแล้วใครเคยขับ8 ชั่วโมงงี้อันนี้ขับ7อ่ะ6 ครึ่ง
ผมไม่ขนาด
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
กดไปเลยจะรีบ